เมื่อนักเรียนอยากกินหมูกระทะ แต่เงินไม่พอ เอายังไงดี ย้อนไปวันสอบโอเน็ตครับทุกคนท่านผอ.ให้เงินนักเรียนมา
ครับ
1,000 บาทครับเพื่อเป็นกำลังใจจากนั้นครับมีนักเรียน
ครับ
1 คนครับบอกว่าสอบเสร็จอยากจะกินหมูกระทะเพื่อนทั้งหมดก็เห็นดีด้วยครับเรามี
แต่ครับ
21 คนมีเงินแค่ 1,000 บาทจะกินได้ยังไงจากสอบเสร็จครับคุณครูก็ได้เก็บเงิน
หลัง
1,000 บาทไว้แล้วเราก็มาปรึกษากันครับว่าจะทำยังไงให้ 1,000 บาทเราได้กินหมูกระทะได้แล้วเราคิดว่าจะทำธุรกิจดีกว่าขายน้ำกระเจี๊ยบเพื่อหมูกระทะทุกคนคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้หรือไม่ไม่มีใครรู้ครับนอกจากลงมือทำนักเรียนเก็บกระเจี๊ยบเสร็จครับคุณครูก็เข้ามาในตลาดเพื่อมาซื้อขวดใส่น้ำกระเจี๊ยบครับร้านเราต้องดูดีข้ามมาอีกสัปดาห์หนึ่งครับกระเจี๊ยบของเราแห้งแล้วเรียบร้อยครับครับเราลงมือทำน้ำกระเจี๊ยบกันครับหลายกลุ่มใช้วิธีทำที่แตกต่างกันนะครับเพราะคุณครูเองก็ไม่มีสูตรให้นะครับให้เขาหาข้อมูลด้วยตัวเองครับเคล็ดลับการทำบอกเลยครับตื่นเต้นมากๆเพราะไม่มีใครรู้เลยครับว่ามันจะออกมาอร่อยแค่ไหนครับทำไม่เสร็จครับมีน้องมาขอซื้อแล้วข้างรั้วโรงเรียนก็มีครับและกลุ่มต้องงัดกลยุทธ์การขายแข่งกันครับเพราะลูกค้าในโรงเรียนเรามีอยู่อย่างจำกัดครับจุดที่ขายดีที่สุดนั่นก็คือโรงอาหารของเราโอ้โหนักเรียนมาวางแป๊บเดียวครับแทบหมดน้องๆมาอุดหนุนกันเกือบทุกคนเลยครับและแล้วครับก็มีหนึ่งกลุ่มครับขายหมดก่อนเพื่อนเลยครับกลุ่มที่เหลือจะเอายังไงเราเลยตกลงกันว่าจะออกไปขายในหมู่บ้านกันดูครับบางคนเดินขายบางคนปั่นจักรยานขายบางคนตะโกนขายลั่นหมู่บ้านก็มีครับแล้ววันนี้นักเรียนจะขายหมดไหมนะตัดภาพมาที่กลุ่มนี้ครับทั้งเดินทั้งปั่นจักรยานขายครับใช้วิธีเข้าหาลูกค้าจนถึงบ้านเลยครับและแล้วนักเรียนกลุ่มแรกขายหมดแล้วนะครับนี่ครับนั่งนับเงินกันใหญ่เลยครับมีนักเรียนหนึ่งคนครับเดินมาบอกกับครูว่าผมรู้แล้วแหละว่าพ่อแม่เหนื่อยขนาดไหนกว่าจะได้เงินแต่ละบาทโอ้โหได้ยินคำนี้ไปอึ้งเลยครับแล้ววันนี้เราขายได้ทั้งหมด
แล้ว ครับ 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 จากนั้น ครับ ยัง แต่ละ ครับ ครับ โอ้ครับ ครับ และ แล้ว ดี บาง ครับ นี้ ครับ ว่า โอ้ และ
5,386 บาทครับนักเรียนทำโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยหมูกระทะที่นักเรียนใฝ่ฝันใกล้จะได้กินแล้วนะครับผมพานักเรียนแต่ละกลุ่มครับออกมาช้อปปิ้งครับหมูกระทะกินอะไรตักได้เลยครับเพราะเรามีเงิน
นัก ผม อยาก
5,000 กว่าบาทเลยวันนี้บอกนักเรียนเต็มที่ไปเลยกินให้หายเหนื่อยเลยครับและแล้วครับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ครับว่าเราอยากจะกินหมูกระทะวันนี้นักเรียนก็ทำสำเร็จแล้วนะครับและมันยังมีเงินที่เหลืออยู่นะครับคนคิดว่าควรจะไปทำอะไรดีครับช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับ
ผม ทุก